ก็สวัสดีนะครับ มื้อนี้ก็พ้อกับสวนไผ่ลุงคำคือเก่านะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งไผ่ที่ปลูกไว้ประมาณปีหนึ่งนะพี่น้อง แต่ไผ่สวนนี้ก็สิมีหญ้ารกแหน่จักหน่อยเนาะ บ่ได้มาตัดหญ้า หญ้าหน้าฝนนี่ยาวเร็วคักพี่น้องเอ้ย บ่ยาวแต่หญ้าเดะ หน่อไม้ก็ยาวไวคัก ฟ้าวเอานำเงินเนาะ เบิ่งเด้อพี่น้องก็ประมาณนี้ล่ะ การที่เราปลูกไผ่พี่น้องก็เคยถามอยู่เดะ ถามหลายว่าหน่อไม้นี่ปลูกยากปลูกง่ายปานใด ปลูกห่างปานใด ผมก็อิบอกไว้ว่า การปลูกหน่อไม้นี่ที่ดีก็คือ สี่เมตรคูณสามเมตร หรือที่ดีที่สุดก็คือ สี่เมตรคูณสี่เมตรเนาะพี่น้อง เพราะว่าหยังว่าติ การที่เราปลูกหน่อไม้นี่ ถ้าแสงแดดมันบ่ฮอดนี่หน่อไม้บ่ค่อยเกิดเลยพี่น้อง บ่ซั้นถ้าพี่น้องบ่เชื่อก็พี่น้องลองไปปลูกชิดชิดกันลองเบิ่ง ถ้าอยากได้กอหลาย คิดว่าหน่อไม้มันสิออกหลาย มันบ่แม่นเดะครับ ก็ต้องปลูกห่างกันประมาณนี้ล่ะ สวนนี้ก็ประมาณสี่เมตรคูณสามเมตรเนาะพี่น้อง เราก็สิได้ประมาณนี้ หน่อก็สิออกกำลังดีเนาะ คันให้ดีที่สุดคันมีพื้นที่หลายหลายก็สี่เมตรคูณสี่เมตร กำลังงามเลยพี่น้อง เบิ่งผลผลิตปีนี้ก็เก็บได้เต็มที่แล้วเนาะ เพราะว่าปลูกมาได้ปีหนึ่งแล้ว แต่ที่จริงเราก็เก็บตั้งแต่เจ็ดเดือนพู้นแล้วพี่น้อง แต่ตอนนี้เรามันได้เป็นปีแล้วเนาะ ก็เลยได้เก็บมาเรื่อยเรื่อย เฟียงเห็นบ่พี่น้อง เฟียงเราก็เอามาโปก โปกไว้ ถ้ามีใบ ใบไผ่ก็ได้ ใบไผ่นี่เรากวดกวดรวมกันมาไว้แล้วก็มาใส่กอไว้ก็ได้พี่น้อง คันบ่มีเฟียงเนาะ เราก็ใช้ใบไผ่แทนก็ได้ถ้ามีใบไผ่หลายนะ เพราะว่าใบไผ่นี่มันหล่นทุกมื้ออยู่แล้ว พี่น้องก็ใช้ประโยชน์บ่ต้องเผาถิ้ม บ่ต้องเอาไปถิ้มก็ได้ แค่ว่าเรากวาด เรามีเวลากวาดเราก็กวาดใส่กอมัน เฮ็ดให้หน่อไม้มันขาวพี่น้อง คันบ่มีวัชพืชมาปกจั่งซี้ แกลบก็ได้พี่น้อง มันก็อิบ่ขาวเนาะ อันนี้สูตรเคล็ดลับอย่างหนึ่ง บ่แม่นเคล็ดลับหรอก เขาน่าสิเฮ็ดกันทั่วไปล่ะ เพราะว่าหน่อไม้ขาวมันก็สิราคาดีกว่าหน่อไม้เขียวเนาะพี่น้อง ส่วนมากราคาก็ประมาณช่วงเดือนเมษาก็สามสิบ ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบบาทก็แล้วแต่ แล้วแต่แม่ค้าอิมารับแต่ละมื้อราคาก็บ่ส่ำกัน ราคามันก็อิดรอปลงตามฤดูกาลเนาะพี่น้อง คือจั่งว่าล่ะหน้าฝนมาหน่อไม้ป่ามันก็ออกเนาะตามธรรมชาติมัน นี่งามบ่พี่น้องเบิ่ง ก็ประมาณนี้สวนผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ฝากกดไลก์กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้ผมแหน่ ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้ก็สวัสดีครับ